ทำไมจะต้องมีคนหงุดหงิดคนโลกสวยเอ๊ะแล้วคนโลกสวยเนี่ย เขากระแดะจริงหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
ค่ะ
อาจจะแบบเอ๊ะมันดัดเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ยมันอย่างที่เป้ว่าจริงๆนะแล้วเราก็เลยบอกว่าเราลองมาพูดเรื่องนี้กันดีกว่าว่าโลกสวยเนี่ยมันน่ารำคาญจริงหรือแล้วมันผิดตรงไหน
ค่ะ
แต่สมมุติว่าเท่าที่พี่เกดเนี่ยประมวลมาแล้วก็คุยกับกลุ่มเพื่อนๆนะคะก็ คนโลกสวยเนี่ยอาจจะมีอยู่2ประเภทนะคะก็คือพวกโลกสวยที่มองโลกตามความเป็นจริง
อืม ค่ะ
ก็คือพยายามคิดบวกไม่คิดอะไรให้ติดลบเพื่อสร้างกำลังใจให้ตัวเองกับอีกโลกสวยอีกหนึ่งประเภทคือพวกโลกสวยแบบหลอกตัวเอง
อือหือ
นะคะพวกโลกสวยแบบหลอกตัวเองแบบ หรือใช้ชีวิตแบบว่าเวอร์วังอลังการเกินไปอย่างเช่นแบบว่าไม่เป็นไรหรอกฟันบิ่นดีออกอะไรอย่างเงี้ยจริงๆคือ ฟันบิ่นมันไม่ดีอยู่แล้วอะค่ะสำหรับคนที่ถ้าสมมติพี่เกดมองเนี่ยพี่เกดก็ไม่ได้โลกสวยขนาดนั้นแต่
ค่ะ ค่ะ
นะคะโลกพี่เกดก็ไม่ขี้เหร่เราก็อาจจะมองว่า ฟันบิ่นแต่มันก็น่าจะหาวิธีที่ทำให้ฟันเติมเต็มได้อย่างเช่นไปหาหมอฟันเดี๋ยวนี้เขาก็มีวิธีศัลยะเข้าไปแบบเสริมอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความน่ารำคาญหรือความรู้สึกไม่พอใจเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
อันนี้คือสิ่งที่พี่เกดจะเน้นมากกว่าในวันนี้นะคะบางครั้งเนี่ย
ค่ะ
การที่เราไปรำคาญหรือไปว่าใครแบบว่าอย่ามาโลกสวย น่ารำคาญจังเลย ดัดจริตไปหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ความรู้สึกเหล่านี้พอมันอยู่กับตัวเราแล้วพี่เกดว่าเวลาเรารู้สึกรำคาญใครเนี่ยมันไม่ใช่ความรู้สึกที่ใสหรือความรู้สึกที่ดีอะค่ะ
อือหือ
แล้วลองมาตีแผ่กันดูว่าเรารำคาญเพราะอะไร เราไม่พอใจเพราะอะไรเพราะคิดไม่เหมือนเราไง
ค่ะ
นะคะคนโลกสวยเขาก็มีสิทธิ์จะคิดของเขาไอ้ตัวเราก็มีสิทธิ์จะคิดของเรานะคะถามว่าตัวเราเนี่ยถ้าไม่ใช่เป็นพวกโลกสวยจัดอย่างเงี้ยเราคือโลกขี้เหร่หรือเปล่าก็ไม่ใช่นะคะ
อืม
ถามว่าจริงๆแล้วเราจำเป็นจะต้องไปเกลียดคนที่เขาคิดโลกสวยหรือเปล่าก็ไม่ได้มีความจำเป็นไม่มีใครบอกให้เราต้องรู้สึกอะไรยังไง
ค่ะ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นอาจจะเป็นไปได้ว่าเพราะคิดต่างคิดไม่เหมือน
อืม ค่ะ
ไม่ยอมคิดเหมือนกันก็เลยไม่พอใจเพราะอีกฝั่งนั้นไม่ยอมคิดว่าฟันบิ่นเนี่ยมันเป็นเรื่องน่าปวดใจ
อืม
ฝั่งนั้นคิดอยู่ได้ว่าฟันบิ่นเป็นเรื่องที่ดีที่มันบิ่นอยู่ซี่เดียวก็มันบิ่นนะมันไม่น่าพอใจจริงๆมันต้องไม่พอใจเหมือนกับฉันสิ
ค่ะ อ่า
เราก็เลยยัดเยียดคำว่าโหน่ารำคาญโลกสวย
ค่ะ
เราไม่พอใจนะคะเพราะเราตั้งตัวอยู่คนละฝั่งคนละขั้วคนละความคิดกับเขา
อืม
ฉะนั้นจริงๆมันเกิดจากอาการไม่อยากยอมรับความคิดคำพูดและการกระทำของคนฝ่ายนั้น ถามว่าไอ้ยอมรับหรือไม่ยอมรับเนี่ยมันเป็นฝั่งไหนมันอยู่ในฝั่งของเราจิตใจของเราความนึกคิดของเราเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยใครจะคิดยังไงจะโลกสวยโลกเบี้ยวยังไงเนี่ยมันก็คือแบบปล่อยเป็นเรื่องของเขาไหมในส่วนของตัวเราเราจะคิดจะมองจะทำอะไรยังไงให้ตัวเราเนี่ยไม่หมกไหมน่าจะดีกว่า
อืม
ส่วนใครที่จะฟุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งโลกเป็น ม้ายูนิคอร์นสีชมพูมีสายรุ้งอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ปล่อยเขาไปนะคะก็คือชีวิตเขานะคะบางทีเนี่ยคนที่โลกสวยเนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะเป้ว่าชีวิตเขาเวลาเกิดปัญหาอะไรเนี่ยต้นทุนเขาดีกว่าเราเขามีคนที่จะพร้อมมา support
อืม
มีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาคอยให้ความช่วยเหลือระดับในเรื่องของการก้าวข้ามผ่านปัญหาของเขาเนี่ยค่ะอยู่ในเลเวลที่สูงกว่าเราคือมีศักยภาพสูงกว่าเรา
ค่ะ
มีเงินมีทองมีต้นทุนที่ดีมีญาติที่ดีมีเพื่อนที่ดีโลกเขาจึงสวยก็เป็นไปได้เพราะเขารู้สึกว่าเขาผ่านมันไปได้ง่ายๆในขณะที่คนที่แบบรู้สึกว่าโลกของฉันมันไม่ได้สวยเนี่ยเราอาจจะเจอเรื่อง
อืม
hardcore แก้ปัญหาแบบ hardcore เราเลยเคยชินกับความก้าวร้าวว่าการจะก้าวข้ามผ่านอะไรของเราไปได้เนี่ยโอ้โหมันจะต้องเหงือกบานเหงื่อหยดไคลย้อยความรู้สึกแบบมันจะต้องเหือดถึงขั้นสุดอันเนี้ยนี่คือโลกของความเป็นจริงมันต้องเป็นอย่างนี้
อืม ค่ะ
โลกในความเป็นจริงของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันหรอกค่ะ
ค่ะ
แต่ท้ายที่สุดมันมีความคล้ายๆกันคือมันก็ต้องก้าวข้ามผ่านถามว่าเรื่องที่เข้ามากระทบใจเนี่ยมีเหมือนกันแหละแต่ระดับนะคะในความเจ็บปวดในการรับเรื่องกระทบเนี่ยพวกเรามีไม่เท่ากันโลกเราเลยสวยไม่เท่ากัน
อืม
ฉะนั้นแล้วในวันนี้เนี่ยมันไม่ยากหรอกค่ะที่ว่ามันจะเกี่ยวกับโลกสวยหรือโลกไม่สวยโลกไม่จำเป็นต้องสวยแต่จิตเราต้องไม่ห่วยตามเพื่อที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยนะคะ แก้เรื่องต่างๆมองเรื่องต่างๆอย่างที่มันควรจะเป็นแล้วก็ก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้อย่าปล่อยให้อารมณ์เราห่วยจนเราคิดอะไรมองอะไรแบบอคติไปซะหมดจนตัวเราเนี่ยไม่สามารถก้าวข้ามผ่านปัญหาได้อย่างอารมณ์สบายเนาะ
ค่ะเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะคือคนเราพี่เกดอยากจะบอกว่าแต่ละคนเนี่ยเขาก็มีพื้นฐานความแข็งแกร่งในจิตใจไม่เท่ากันบางคนอาจจะโดนมาเยอะเยอะจนชินแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย
อืม ถูก
คิดในแง่ร้ายไว้ก่อนคนที่เข้ามาแปลกหน้าเข้ามาพูดคุยตีซีเราตีไว้เลยว่าคนนี้มันต้องหวังผลประโยชน์เราต้องมองโลกในแง่ร้ายเพื่อปกป้องตัวเองแต่ในขณะที่บางคนอาจจะเติบโตมาด้วยสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกันทุกคนดีซื่อสัตย์จริงใจไม่โกงไม่เคยโกหกเพราะฉะนั้นก็จะมองทุกคนแบบว่าอาแขนต้อนรับเข้ามาเลยจ้าเป็นมิตรภาพที่ดีจนกว่าจะเจอดอกสองดอกถึงจะเก็ตอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่ง
อืม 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 อ่า
การที่มองโลกสวยคือ จริงๆแล้วทุกอย่างเนี่ยมันต้องอยู่ในความพอดีใช่ไหมพี่เกดถ้าสวยเกินไปก็จะถูกเอาเปรียบได้ง่ายใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะแน่นอนเลยว่าสวยเกินไปคือพี่เกดบอกแล้วว่าความว่าโลกสวยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่โลกสายไหมสายรุ้งที่ตัวเราแบบว่าคงจะไม่หรอกเขาคงจะไม่ทำร้ายใครหรอกจริงๆมนุษย์ทุกคนรักคนทั้งโลกอะไรอย่างเงี้ยก็ปัญญาอ่อนไปนะคะพี่เกดว่าคือคนทุกคนเราต้องมองโลกตามความเป็นจริงโลกที่สวยเนี่ยมันสวยทุกอย่างมันสวยในแบบที่มันเป็นจริงอยู่อะเป้ว่าไหม
ค่ะ
อะไรที่มันเป็นเรื่องจริงของจริงมันคือสิ่งสวยงามหมดแหละไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวดความทุกข์ กองขยะมันก็มีศิลปะของมันต้นไม้บ้านที่มีหลังคาผุไปสองแผ่นทุกอย่างมีความสวยงามหมดที่มันเป็นความจริงแต่มันเป็นความสวยที่อยู่ในระดับที่ดีขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความว่าโลกสวยของเราเนี่ยเราจะต้องจำเป็นจะต้องนะคะเป็นคนที่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงไม่ใช่มองอะไรแบบว่าตั้งความหวังเลื่อนลอยแบบหลอกตัวเองไปเรื่อยในการมองโลกสวยที่จะคือพี่เกดว่าเป้พูดมาคำหนึ่งเนี่ยพี่เกดชอบตรงที่เป้บอกว่าบางครั้งเนี่ยมันเป็นเหยื่อของการที่จะโดนเอาเปรียบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีคนที่มองโลกในแง่ร้ายเนี่ยก็อาจจะแบบเหมือนมีความ ระดับความระแวดระวังหรือการตั้งกำแพงที่จะให้ตัวเองเนี่ยเจอปัญหาน้อยลง
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยพี่เกดว่ามันเป็นเรื่องดีเพราะฉะนั้นอย่ามองว่าเขามองโลกในแง่ร้ายอาจจะมองว่าเขาเป็นคนที่รอบคอบระมัดระวังแต่ในความรอบคอบระมัดระวังนั้นน่ะคุณรอบคอบระมัดระวังด้วยอารมณ์ไหนล่ะเพราะเนี่ยคือสิ่งที่พี่เกดแบบมีความเป็นห่วงมากกว่าหรือว่าอยากจะให้ใส่ใจ
อืม
concern กับมันนิดนึงนะคะว่า ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจมองอะไรก็แล้วแต่สวยขี้เหร่หรืออะไรยังไงคุณมองมันด้วยอารมณ์ไหนถ้าแบบว่าคุณระแวดระวังรอบคอบเดี๋ยวมันจะต้องเข้ามาเอาเปรียบแน่ๆเลยมองด้วยอารมณ์ที่ว่าเฮ้ยระวังไว้หน่อยดีกว่าเราอย่าเพิ่งไว้ใจใครง่ายๆมองด้วยอารมณ์ที่เรารู้สึกสบายแล้วไม่ไปเหน็ดเหนื่อยไม่ต้องไปก้าวร้าวไปมองด้วยความรู้สึกที่แบบว่าจะต้อง
ค่ะ
ฟาดฟันกันหรือมันจะต้องอย่างชั้นเชิงกันอะไรขนาดนั้นเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ดี
ค่ะ อืม
ในขณะที่คนโลกสวยก็จงโลกสวยอย่างมีความเป็นจริงนะคะมองโลกตามความเป็นจริงแล้วมีความระแวดระวังเอาไว้ด้วยเพราะทุกอย่างแล้วเนี่ย มันจะเกิดขึ้นนะคะกับตัวเราเนี่ยมันมีผลกระทบกับตัวเราในสิ่งที่เราจะคิดเราจะทำอะไรก็แล้วแต่มันเกิดขึ้นกับตัวเราโลกสวยได้ไม่ผิดแต่บอกแล้วว่าคำว่าโลกสวยในที่นี้มองโลกตามความเป็นจริงแล้วอย่าปล่อยให้จิตใจเราบ๊วยถวยห่วยแตกไปด้วยก็พอ
ค่ะ
สิ่งแวดล้อมและประสบการณ์เรื่องรอบตัวเนี่ยที่มันไม่ได้อำนวยให้เราโลกสวยแต่มันก็ไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องก้าวข้ามผ่านโลกขี้เหร่ของคุณด้วยอารมณ์ที่ห่วยๆนี่นา เพราะฉะนั้นเราจะอยู่อย่างไรให้จิตใจเรายังสวยใสอยู่ได้ในการก้าวข้ามผ่านปัญหานี่คือสิ่งที่สำคัญมากกว่า
ค่ะ
โลกไม่จำเป็นต้องสวยแต่จิตใจเราจะต้องไม่ห่วยนี่คือสิ่งที่พี่เกดอยากจะย้ำอย่าลืมนะคะว่าในเรื่องของความคิดเนี่ยเวลามันเปลี่ยนเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตเราได้จริงๆเพราะฉะนั้นถ้าสมมติคุณยังเป็นคนที่คำว่าโลกสวยกับโลกไม่สวยเนี่ยเราอาจจะหมายถึงคนที่คิดบวกกับคิดลบแหละนะคะถ้าคุณเกลียดคำว่าโลกสวยคุณไม่ชอบคำว่าคิดบวกคิดลบคุณจะอาจจะใช้คำอะไรก็ได้ที่มันรู้สึกว่าเป็นแนวที่แตกต่างที่จะทำให้อารมณ์คุณใสขึ้น
อืม ค่ะ
ฉันเป็นคนไอเดียปิ๊งฉันเป็นคนมโนแจ่ม
อืม
หรืออะไรก็แล้วแต่เป็นคำที่ทำให้ตัวคุณเนี่ยมีความคิดในเชิงที่จะลากพาอารมณ์ของคุณเนี่ยไปสู่ความจุดที่เขาเรียกว่าอารมณ์สบายอารมณ์สบายใจไม่ใช่ความขุ่นมัว
ค่ะ
เพราะอารมณ์ที่มันดีมันใสมันแจ่มเนี่ยมันจะกำหนดทิศทางความคิดของคุณไปในทิศทางที่ดีแล้วทำให้คุณก้าวข้ามผ่านปัญหาต่างๆไปในเรื่องราวเขาเรียกไปในแบบรูปแบบที่ดีๆอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะนะคะ
เหมือนอย่างเวลาที่พี่เกดยกตัวอย่างทุกครั้งเลยแล้วพี่เกดก็ชอบมากเลยก็คือเรื่องของการขับรถเนี่ยแหละ ว่าเวลาคุณอารมณ์ดีโลกคุณสวยอะอย่างเงี้ยคุณอารมณ์ดีอะ
ค่ะ
ขับรถยังไงนะถ้าแบบว่าต่อให้ใครมาขับตัดหน้าเราขับไปเบียดฟุตบาทนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์เราดีเราจะรู้สึกว่าเรื่องที่เราเจอสิ่งแย่ๆที่เราเจอเนี่ยมันไม่ได้แย่สักเท่าไหร่เพราะมันจะไปกำหนดต่อมความคิดเราทันทีว่า มันก็แค่เบียดอ่ะมันก็แค่มีคนตัดหน้าเขาคงรีบล่ะแล้วก็ปล่อยเขาไป
อืม
อะไรต่างๆที่เราคิดพูดและทำในวันนั้นมันจะเป็นสิ่งที่ดีเสมอ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันแย่ตรงไหนคะมันมีอะไรเสียหายนักหนากับการที่เราจะเริ่มฝึกเป็นคนที่แบบคิดดีคิดอะไรที่ทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกใจเบาสบายใจ
อืม
เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าใจเบาหรืออารมณ์ที่มันเบาเนี่ยมันช่วยงัดศักยภาพในการก้าวข้ามผ่านปัญหาต่างๆบางทีการมองโลกสวยอาจจะเป็นกุศโลบายหรือเทคนิคที่สร้างความสบายใจทำให้เรามองโลกตามความเป็นจริงทำให้อารมณ์เราน่ารักฟริ้งมุ้งมิ้งเพื่อที่จะดึงศักยภาพในการแก้ปัญหาของตัวเราออกมาก็ได้ลองฝึกดูไม่เห็นจะเสียหายเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะนะคะสำหรับคุณผู้ฟังนะคะที่คุณเองอาจจะเป็นคนที่โลกสวยหรือคุณอาจจะเป็นคนมองโลกกลางๆมองโลกแง่ไหนก็ตามอยากจะมาแชร์มุมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะเรียนเชิญโทรมาได้เลยค่ะ022451843ค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเรียนสายกับคุณอะไรคะ
ปุ่นค่ะ
คุณปุ่นคุณปุ่นเป็นคนมองโลกในแง่ไหนคะ
โลกสวยค่ะ
ค่ะ สวยตลอดเลย
คือเพื่อนจะ
ค่ะ
ใช่เพื่อนจะใช้คำจนถึงขั้นส่งสติกเกอร์มาบอกว่าสติกเกอร์ไลน์บอกว่าเป็นคนโลกสวยมากอะค่ะ
ค่ะ
แล้วภูมิใจไหมคะ
คือในแง่เราไม่รู้ว่าเขาประชดเราหรือเปล่าแต่สำหรับตัวเองเนี่ยมีความรู้สึกว่า happy กับตัวเองที่เป็นแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
คือ อย่างพอดีเห็นคุณเกตพูดแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือตัวฉัน
ค่ะ
อ่า
ที่บ้านเลี้ยงมาแบบ protect มาอย่างดีอะค่ะ
ค่ะ
เราไม่เคยโกหกเรา
ค่ะ
ไม่เคยเจอปัญหาหนัก
อืม
ค่ะ
แต่ว่าแล้วเราก็จะถูกสอนด้วยระบบคือคุณพ่อเป็นทหารเพราะฉะนั้นเนี่ย
ว้าว
ก็จะถูกสอนมาอย่างเคร่งครัดทุกอย่างจะเป๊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 ะแล้วท่านก็จะ
ค่ะ
อืม
protect ในลักษณะแบบนี้เราก็จะไม่เคยเจอปัญหาหนักๆแต่ถามว่า เรามีความคิดเป็นของตัวเองไหมเราก็จะถูกสอนให้มีความคิดเป็นของตัวเอง บางครั้งเรายอมถูกคนอื่นเอาเปรียบ
อืม
ค่ะ
เพื่อว่า
อืม
ให้มันปัญหามันจบหรือว่า
อืม
ให้เรื่องมันผ่านไปได้อย่างรวดเร็วแต่ไม่ใช่ว่าไม่มี
ค่ะ
limit
อืม
อืม
เราจะรู้ว่า
จริงๆค่ะ
limit ของเราอยู่ตรงไหน
อืม
ตรงนั้นผมคิดว่า มันสำคัญนะคะเพราะว่าถ้าหากว่า
อืม
โลกสวยจนไม่มองความเป็นจริงเลยเราก็จะถูกเอาเปรียบทุกเรื่องแต่ว่า
อืม
ถ้าเรายอมบ้างเพื่อให้สังคมมันอยู่ได้อันนี้สำคัญ
ค่ะ
แล้วก็รู้ว่าตรงไหนยอมได้ตรงไหนยอมไม่ได้ตรงไหนที่พร้อมที่จะลุกขึ้นสู้อะค่ะ
อืม
อืม
โอ้โหเลือดทหารมากเลยคือพี่เกดว่า คือจริงๆอย่างที่พี่เกดฟังนะเฮ้ยเราเคยหนูเคยยอมให้คนเอาเปรียบเนี่ยถ้าสมมติว่าพี่เกดเป็นคนมองโลก ในแบบขี้เหร่นะพี่เกดบอกเราจะยอมไม่ได้มันจะยอมได้ยังไงอะไรเงี้ยจริงๆเรื่องร้ายที่ตัวหนูปุ่นเจอเนี่ยพี่เกดว่า หนูปุ่นก็เจอไม่แพ้พวกพี่เกดหรือปูเป้หรือคุณผู้ฟังบางคนหรอกแต่ระดับความแข็งแกร่งความอึดในใจของหนูอ่ะหนูจะรู้สึกแบบก็ไม่เห็นเป็นไรก็ปล่อยผ่านไปเนี่ยความคิดบวกหรือโลกสวยของหนูปุ่นนะคะทำให้ศักยภาพในการก้าวข้ามผ่านปัญหาของหนูอ่ะมันดูเบามันดูแบบว่า ก็มันต้องเจออ่ะปัญหาก็มันต้องมีคนเอาเปรียบอ่ะบางอย่างเนี่ยเรายอมดีกว่าเพราะเราไม่อยากมีปัญหาคือจริงๆแล้วนะคะเราเจอหนักไม่แพ้กันหรอกแต่ว่าครอบครัวของน้องปุ่นแล้วก็ตัวปุ่นเองเนี่ยคือพยายามคิดอะไรให้ตัวเองมีปัญหาน้อยกว่าเรื่องแย่ที่เราเจออยู่ซึ่งอาจจะเรียกคำว่าโลกสวยก็ได้คือหนูก็ไม่ได้เจอน้อยกว่าพวกพี่หรอกแต่ว่าหนูสามารถคิดให้ตัวหนูเนี่ยรู้สึกแย่ได้น้อยกว่าพวกพี่แค่นั้นเองอันเนี้ยคือมันเลยเป็นประโยชน์ของคำว่าโลกสวยที่ปุ่นมีอยู่นะพี่ว่ามันเป็นอย่างนั้นไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่เพราะอย่างแบบบางที อย่างทำงานถูกโกงหรือว่าอย่าง
อ่า
อืม
ที่บ้านพอคุณพ่อ หาเรื่องทรัพย์มรดกเนี้ยค่ะ
ฮัลโหล ค่ะ ค่ะ
พอมันเกินจุดที่เรารับได้ว่าเฮ้ยนี่มันเอาเปรียบกันเกินไปแล้วน่าจะเอาหมดทุกอย่างเลยเนี่ย
อืม
เราก็พร้อมที่จะสู้เราก็พร้อมที่จะใช้
อืม
ศักยภาพมีกฎหมายที่มีอะค่ะสู้ที่ไม่ใช่ว่าสวย
ค่ะ
ไม่มีสติว่าเฮ้ยให้ไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่
เออ
เพียง
ก็ไม่ใช่
อ๋อ
แต่ว่าเรา
สวยติงตองอะเนาะ
ค่ะ
ใช่ใช่เพียงแต่ว่าเราก็จะรู้ว่าเฮ้ย อันเนี้ยเรายอมได้นะอันนี้เฮ้ยปล่อยปล่อยไปเถอะมันเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอ่ะคนอื่นเขาก็มีปัญหาเหมือนเราอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วมัน
ค่ะ
โอ้โห
รู้สึก happy กับตัวเองมากอ่ะเพียงแต่ว่าเพื่อนก็จะรู้สึกว่าหัวอ่อนนะทำไมยอมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
แต่จริงๆแล้ว
จริงๆเรามีชั้นเชิงในการแก้ปัญหาจากอารมณ์ที่ดีและความคิดที่ดีต่างหากอะไรอย่างเงี้ย
เรา เราก็จะรู้บางทีเราก็จะบอกเออเธออาจจะแก้ปัญหาได้ดีกว่าเรานะแต่ว่าในความรู้สึกของเราเนี่ยเรา happy กับจุดตรงนี้ถ้าเราไม่ happy เราก็พร้อมที่จะสู้อ่ะนี่
อืม
อืม
คือสิ่งที
อืม
ค่ะ
่บอกเพื่อนบอกตัวเองเสมอค่ะ
ค่ะ
โอ้น่ารักมากท้ายที่สุดมันจบอยู่ตรงเนี้ยเป้คำว่าเรารู้สึก happy มันคือเรื่องของความรู้สึกไม่จำเป็นต้องโลกสวยนะคะแล้วก็คำว่าโลกสวยมันอาจจะเป็นแค่นามที่เราตั้งขึ้นแต่การกระทำของเรา
อืม
สำคัญกว่าเพราะมันสร้างความรู้สึกที่ดีๆสร้างเรื่องดีๆให้กับชีวิตของเราแล้วน้องปุ่นคือตัวอย่างที่ดีมากเลยคือ based on ความรู้สึกของตัวเองใครจะนิยามเรายังไงก็ช่างหัวเขาแต่ตัวของเราเนี่ยรู้สึกได้ว่าแบบเราพอใจเราพึงพอใจในการก้าวข้ามผ่านเรื่องต่างๆที่เราต้องเจอเนี่ยด้วยความรู้สึกที่ happy อ่ะแค่นี้เอง
ค่ะ นะคะก็ขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ ขอให้มีมุมมองที่น่ารักนะคะแล้วก็สดใสเวลาคนอยู่ใกล้เนี่ยก็จะได้มีความสุขไปด้วยนะคะเรียกได้ว่าโลกสวยอย่างชาญฉลาดนะพี่เกดไม่ใช่ว่าสวยแล้วโดนเอาเปรียบคือต้องรู้ทันว่าโลกเรามันไม่ได้แบบว่ามีสีขาวอย่างเดียวนะคะขอบคุณมากนะคะที่โทรมา
ถูกต้อง ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทางพี่ๆทั้งสองคนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่เกดด้วยค่ะ
ค่ะ
We love to share.